สวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับ เรา FC Music Audio นะครับผม มารีวิวนะครับรีวิวมารีวิวเครื่องเสียงนะครับตัวนี้ เครื่องเล่น CD นะครับนาโนนะครับนาโนถามว่าใช้ดีไหมบอกได้เลยว่าใช้ดีนะครับ แล้วก็ เราถ้าเราต่อแยกนะครับก็จะดีเป็น ระบบบลูทูธอย่างเงี้ยเสียงดีแน่นอนนะครับ เชื่อมต่อเข้า ในมือถือนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็น power นะครับ power mode นะครับ Dynamo บอกได้เลยว่า สุดยอดนะครับเทคโนโลยีประเทศไทย ก็ตัวนี้จะขับ mix ใช้ mix เล็กนะครับตัวนี้ mix เล็กแล้วก็ตัวปรับ volume นะครับ ตัวแยกเสียงอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ mix เขาเรียกว่า volume ปรับเสียงแยกนะครับต่อเขาเรียกว่าแยกนะครับ ตัวนี้7 band นะครับ ตัวนี้ก็จะต่อแยกเบส กลางแซกนะครับ ตัวนี้ ก็จะใช้ลำโพงเล็กๆตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นเบส อาจจะเก่าหน่อยนิดนึงเพราะว่าผมเนี่ยตรงไปตรงมาเพราะว่า ไม่ได้ เช็ดอะไรเลย นะครับ บอกไว้เลยว่าตัวนี้มันจะ ซับซ้อนนะคะเหมือนที่พี่หน่อยเขาบอกนะคะก็เลย เป็นอย่างนี้นะฮะก็คือ ตัวนี้ ก็ต่อเป็นเหมือนตัวแยกเสียงนะคะตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น volume mix เล็กนะคะ mix เล็ก สามารถถามว่าไปขับกับ power ของบ้านได้ไหมบอกได้เลยว่าขับได้อย่างแน่นอนนะคะ นี่บอกหนูจะบอกให้ บอกได้เลยว่าขับได้นี่ตัวนี้ก็ ถ้าเรามีมือถือมีต่อตัวนี้เข้าเชื่อมกับมือถือ ก็จะเป็นเหมือน mix นะคะ mix เล็ก mix อยู่ในมือถือพูดง่ายๆ เพราะว่าถ้าเรานะครับถ้าเรา ตัวนี้จะเป็นหม้อแปลงถามว่าใหญ่ไหมใหญ่นะครับประมาณนี้ ประมาณเกือบ50 เซนนะครับ ตัวนี้ต่อก็7 band นะครับ7 band ตัวแยกนะครับแยก กลาง แซกเบสนะครับผม sub bass ในตัวนะครับ เสียงดีแน่นอนนะครับใครที่ชอบตัวนี้ก็จะถ้าเรามีบลูทูธใช่ไหมครับเป็นบลูทูธ ต่อเชื่อมต่อเข้ามือถือเนี่ยก็จะมือถือก็เท่ากับ mix ตัวหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเราเปิดใส่ซีดีก็เสียงนุ่มอยู่แล้วใช่ไหมล่ะนะครับยี่ห้อนี้นาโนนะครับผมดีแน่นอน แล้วแต่คนชอบเนาะใช้ได้ทุกอย่างแหละซีดีเครื่องเล่นถ้าเราไปซื้อตัวเชื่อมต่อบลูทูธเข้ามือถือได้นะครับ ตัวนี้ก็7 band นะครับผม7 band เพราะว่า ต่อเป็น แทนพวกนี้ได้นะครับเครื่องใหญ่เนี่ยแทนเครื่องใหญ่เนี่ยได้นะครับได้สบายแน่นอนเพราะว่าเสียงมันจะนุ่มนะครับผมใครที่สนใจก็ลองเอา ไปใช้ดูนะครับสั่งในเน็ตเลยหรือจะซื้อตามร้านทั่วไปนะครับทั่วประเทศนะครับ ส่วนมากผมจะต่ออย่างนี้แล้วก็เบสนะครับ ว่าผมจะต่อแบบเบส ซับซ้อนนะครับผมตัวนี้ไม่ได้ใช้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นเก่านิดนึงต่อรวมนะครับกลางแซกเบสนะครับผมตัวนี้ นี่รุ่นเก่าแต่คุณภาพดีแน่นอนนะครับ Music S N ว่าหมายถึงว่าเป็นระบบpower อยู่ในตัวด้วยนะครับตัวนี้ นี่เป็นตัวที่ใช้อยู่แต่ก่อนนะครับตัวนี้ เนี่ยถ้าเป็น4มิตินะออกมาใหม่แล้ว4มิติ5มิติออกมาใหม่แล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแยกตัววอลลุ่มรุ่นเก่านะครับ ก็ไม่ถึงกับเก่ามากก็เสียงก็เพราะเหมือนกันนะครับทุกแต่ก่อนมันจะคู่กันอย่างนี้ไงกับตัวนี้นะครับ คู่กันกับตัวนี้รุ่นเก่าแต่ก่อน นี้มันจะเป็น7 band นะครับถ้ารุ่นใหม่ก็จะมา8 band 9 band นะครับรุ่นใหม่ ตัวนี้จะเป็น power mo นะครับของ JJ นะครับ JJ นะครับผม JJ Mo ขับได้อีก4ใบนะเนี่ยนะครับรวมแล้ว8ใบนะครับ ทีนี้ถ้าเราจะต่อ แบบ อย่างนี้ใช่ไหมครับตัวนี้บอกได้เลยว่าขับเสียง กลางแซกฮอนเนี่ย ได้สบายเลยนะครับนี่ดูก็รู้นี่เห็นไหม เหมือนคล้ายๆอย่างนี้เลย นะครับอยู่ที่วิธีการต่อ ถ้าพวกคุณรู้ก็จะต่อได้นะครับก็จะเสียงก็จะดี เนี่ยส่วนมากเขาจะเอาไปขับกลางแซกฮอนนะครับ ได้นะครับถ้าต่อรวมก็มันก็ได้อยู่มันต้องแยกนะครับมันต้องมี2เครื่อง พูดถึงถ้าเป็นอย่างนี้นะครับมี2เครื่องตัวนี้ก็โมแล้วนะครับ โม JJ เหมือนกัน ทั้งหมดมี5ตัวนะครับของผมอย่างเงี้ย5ตัว5เครื่องนะครับผม5เครื่อง ไดนาโมเสียงดีไม่ใช่ย่อยแพ้ไม่แพ้ตัวเครื่องใหญ่นะทุกวันนี้เครื่องเก่า ทุกวันนี้เขาเริ่มเล่นเครื่องเก่ากันเยอะกับรวมกันกับเครื่องใหม่ด้วยนิดหน่อยนิดหน่อยนะครับผม ก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยด้วยนะครับผมยังไงเดี๋ยวรีวิวไปใหม่นะครับก็อย่าลืมไมค์สีชมพูนะครับแล้วก็TikTok นะครับผมทางเฟซ LINE YouTube อีเมลนะครับ วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ สวัสดีนะครับผม